สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2568 นะครับ มาติดตาม
คริปโตผู้ลวงทิศทางการลงทุน
รายการของลุงเทรดคริปโตในเรื่องของคริปโต แล้วก็อัปเดตสถานะของคริปโตว่ามีทิศทางอย่างไร ซึ่งเช้านี้ก็จะเห็นว่าราคาย่อลงมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น BTC ที่เป็น THB แล้วก็ BTC ที่เป็น USD นะครับ ราคาลงมาอยู่ที่ 3,750,000 นะครับสำหรับบาทไทย ส่วน เงินที่เป็น US ก็อยู่ที่ 11,500 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ไปดูสถานการณ์ของเหรียญไทยกันก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปนี้เราไปดูว่า เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์นั้นเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ ดาวโจนส์เมื่อคืนติดลบนะครับ ปิดติดลบนะครับ ติดลบไป 34 จุดนะครับ แต่ว่าราคาทองคำยังคงพุ่งขึ้นมานะครับ แต่ว่าราคาก่อนที่จะพุ่งนี้มันตั้งย่อลงมานะครับ ดูสถานการณ์ของหลายๆตัว แล้วก็ของเซตไทยก็ติดลบเช่นเดียวกันนะครับ ค่าน้ำมันก็ลดลงมานะครับ แสดงว่าปตท.ก็จะต้องลดลงมา แล้วค่าเงินบาทก็มีการแข็งค่ากันบ้างนะครับเมื่อเป็นบางช่วงๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูค่าเงินบาทกันก่อนนะครับ ว่า โอกาสถัดไปจะเป็นแนวโน้มใด จังหวะยังคงเป็นจังหวะขาลงนะครับของค่าเงินบาท เพราะฉะนั้น เงินบาทก็คือ มันเป็นของดอลลาร์นั่นเองนะครับ ของดอลลาร์เพราะฉะนั้น ดอลลาร์ยังมีค่าเงินบาทยังมีสิทธิ์ลงต่อนะครับ ของดอลลาร์ก็มีสิทธิ์ขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็ สถานการณ์ของเศรษฐกิจก็คือยังเป็นแนวโน้มซบเซานะครับ ถัดมาราคาน้ำมันนะครับ ก็ ราคานี้ยังเป็นแนวโน้ม ขึ้นนะครับ แนวโน้มขาขึ้นใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ยังเป็นจังหวะที่เขาจะลงมาอยู่นะครับ คือเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นจากกรอบ linear regression แต่ว่าราคาเขาวิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงนะครับ แล้วก็จะมาเด้งที่ตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นไป ฉะนั้นน้ำมันก็ ทรงตัวถึงย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ โอกาสที่จะเด้งขึ้นไปนั้นมีสูงนะครับ ก็ต้อง รอดูว่าจะมีการ มีสงครามอะไรกันหรือเปล่านะครับ ในโอกาสอันใกล้นี้นะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นเซตนะครับเซต มีการย่อตัวและบีบตัวเข้ามาหากัน ตัวนี้เป็นจังหวะนะครับ อย่างที่เราเข้าใจกันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามาหากัน แล้วราคาพยายามเลือกข้างนะครับ ตอนนี้ ยังคงเลือกข้างยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ถ้าเกิดว่าเขาจะเลือกข้างขาขึ้น เขาจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ ก็มีสูงนะครับ มีโอกาสที่จะพุ่งแรงขึ้นไปต่อ เซตนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาย่อลงมาแล้ว เขาไม่สามารถ ต้านทานอยู่ เขาก็จะ ย่อลงแรงและลงอย่างรุนแรงนะครับ อาจจะลงไปที่ 1,100 จุดก็เป็นได้นะครับสำหรับเซตนะครับ ถัดมาราคาทองคำนะครับยังคง sideway ออกด้านข้างขึ้นขึ้นลงลงนะครับตอนนี้ก็คือท่านทุนที่ลงทุนแล้วต้องถือต่อไปนะครับทนถือต่อไปแล้วก็มีความ ต้องมีความอดทน เพราะว่ายังไงครับราคาเขาจะค่อยๆ กระเถิบสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จากกรอบ linear regression ที่เขาอยู่ตอนนี้ แน่นอนว่าราคาจะต้องไปที่ 3,700 ดอลลาร์ ปอนด์ต่อดอลลาร์นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ราคาวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง sideway ด้านข้าง จนกระทั่งจะมาถึงจุดที่เขา เป็น BB ครับก็คือ Bollinger Band บวก Linear Regression ซึ่งมันจะเป็นจังหวะให้ดีดกลับขึ้นไปนะครับนั่นเองครับ ดังนั้นต้องอดทนหน่อยประมาณสัก3 week นะครับ1 2 3 1 2 3 week ก็คืออันนี้ประมาณ 1 2 2 week นะครับแต่ว่าเราก็ให้ไป3 week แล้วกันนะครับ เผื่อเอาไว้หน่อยนะครับ3 week จากนี้ไปนะครับราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณเดือนตุลานะครับ ตุลาน่าจะเป็นจังหวะที่ดี ตอนนี้สิงหากันยาตุลาครับ ตุลาน่าจะพุ่งขึ้นไปที่ 3,700 3,800 ยังไงถ้าเกิดท่านกลับมาฟังคลิปนี้ ท่านก็จะ เห็นว่ามันจริงไปอย่างที่ลุงเล่าให้ท่านฟังหรือเปล่า แล้วลุงสามารถดูล่วงหน้าได้อย่างนั้นเลยเหรอนะครับ ต้องกลับมาดูคลิปนี้กันแล้วกันนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับดาวโจนส์นะครับยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ จากจุดนี้ท่านจะเห็นว่าราคากำลังพุ่งขึ้นไป แล้วก็มีการย่อตัวนะครับ ตอนนี้มันยังพุ่งขึ้นไปไม่จบนะครับเพราะอะไรครับ ถ้าเรานับจากจุดนี้นับเป็น Elliott Wave นะครับ ทำไมเราถึงต้องมาดูไอ้ตัวนี้นะครับ มาดูว่ามันเป็น Elliott Wave 1แล้วก็มา 2 แล้วมา 3 แล้วก็มา 4 ก่อนที่มันจะพุ่งขึ้น 5 นะครับ เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 และเป็น 5 ตาม Elliott Wave ตามหลักการครับ ราคามันก็จะ พุ่งขึ้นไปสำหรับตัวดาวโจนส์นะครับ ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ มีโอกาสขึ้นไปที่ 48,000นะครับ เพราะนั้นราคายังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ถือว่าหลังจากที่มีกำแพงภาษีหรือต่างๆ เสร็จแล้วมันจะทอดเวลาไปสัก 3-4 เดือน เพื่อจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกานั้น ทำกำไรขึ้นมา พอทำกำไรขึ้นมาไม่ว่าตลาดอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอะไรต่างๆ มันก็จะมีกำไร พอมีกำไรราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้ลุงก็เล่าให้ท่านฟังถึงแนวโน้มของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา คือเขาหลังจากที่ ตั้งกำแพงภาษีไป แล้วเขาก็จะมีการบริหารงานต่างๆได้นะครับ เขาก็จะกลับมาอีกครั้งสำหรับ USA ครับ ก็ต้องรอดูอีก 3 เดือนหรือไตรมาสถัดไปนะครับว่าหลังจากที่เก็บภาษี มีโครงการภาษีขึ้นมาแล้วนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในเศรษฐกิจของอเมริกานั้นจะกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับทรัมป์ก็จะมีหน้ามีตามีอะไรหลายๆอย่างนะครับ เสร็จแล้วพอทำมีหน้ามีตามีหลายๆอย่าง ที่ดีแล้วนะครับ สิ่งที่เขาทำถัดมาก็คือคริปโตจะพุ่งขึ้นนะครับ นี่คือหลักการ อันนี้ลุงให้ท่านดู แล้วก็เดาๆเอาล่วงหน้าแล้วกันนะครับ ทีนี้คริปโตมันจะพุ่งขึ้นไป จากที่ดาวโจนส์พุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรง อันนี้เราเล่าให้ท่านฟังเฉยๆนะครับ ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ในนี้นี่คือความคิดของ ลุงเทรดคริปโตนะครับ ลุงก็มาเล่าให้ท่านฟัง เพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับว่า แนวโน้มจากตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตามจังหวะของตัว ดาวโจนส์ได้หรือเปล่านะครับ มันจะสัมพันธ์กันอยู่นะครับ แล้วจังหวะของมันก็ยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปตามจังหวะนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันเขาเริ่มนับนะครับ Elliott Wave นะครับ ตามหลักการของ Elliott Wave ขึ้นมาที่1นะครับ แล้วก็มาที่ 2 แล้วก็ไปที่ ก่อนจะไปที่ 3 แล้วมาย่อที่ 4 ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปที่ 5 นะครับ คือเรานัดรับกันง่ายๆ หรือว่า ดูจังหวะของมันแค่นี้นะครับ เราก็จะ คือเราต้องนับตามหลักการของมันนะครับ จาก Elliott Wave นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังคงมีโอกาสที่จะ sideway ออกด้านข้างนะครับ มันยังคงจะ sideway ไปทางด้านข้างอีก2 week นะครับ ตามเดิมนะครับ2 week ครับ2 week ก็คือจนกว่าจะมาชนตรงนี้ที่เป็นBollinger Band นะครับ แล้วก็บวก Linear Regression ให้มันเป็นจังหวะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นอีก2 week ก็คือสิ้นเดือนสิงหาอีกแล้วนะครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่าสิงหาจะได้เห็น 4 ล้านบาท มันพุ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ มาทดสอบตรงนี้3ล้าน9เกือบชน 4 ล้านนะครับ เสร็จแล้ว มันไม่ชนแล้วมันก็ย่อลงมาอีกนะครับ ก็ย่อลงมาอีก เพราะนั้น มันจะเอาแน่ๆนี่ก็ประมาณเดือนหน้านะครับ อันนี้ลุงก็ ข้ามไปก่อนนะครับ หมายความว่า เราก็ดูจังหวะแล้วมันน่าจะเป็นของเดือนหน้าที่ราคาจะย่อลงมาแล้วก่อนที่จะพุ่งขึ้นไป 4 ล้านบาทกว่าๆเพราะนั้นตอนนี้ทางนักทุนก็เตรียมเงินเตรียมทองเอาไว้ให้ดีนะครับ เอาแล้วมันจะลงมาที่เท่าไหร่ เราก็มาดูจากหลักการของมันนะครับ หลักการของเขานะครับ ราคาที่มันจะลงมานะครับ คาดว่าจะลงมา เราก็ต้องดูจาก เว็บละกันนะครับ สูงสุดลงมาต่ำสุด แล้วก็ขึ้นไปสูงสุด ที่ลากล่าสุดนะครับ เขาจะลงมาที่ประมาณใกล้ที่สุดที่เขาจะทำได้ก็คือประมาณสัก ลงมาประมาณสัก3ทีนี้มันจะลงมาแรงหน่อยนะครับท่านนักทุนครับ อาจจะลงมาต่ำกว่า3ล้านใกล้ๆ3ล้าน5ทีเดียว ใกล้ๆ3ล้าน5ทีเดียวเลยนะครับ ถ้ามันย่อนะครับ มันจะย่อลงมาตรงนี้ที่ใกล้สุดตรงนี้นะครับ ที่ประมาณสัก3ล้าน6หรือ3ล้าน5นะครับ3ล้าน6ใกล้3ล้าน5นะครับ เราต้องคาดไปประมาณนี้เลยนะครับ แล้วพอมันมาทดสอบตรงนี้เสร็จปุ๊บ ราคาจะพุ่งขึ้นไป ค่อยๆ sideway ขึ้นไป ตามเศรษฐกิจของอเมริกานะครับ ที่กลับฟื้นฟูขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดาวโจนส์เนสแดกอะไรพวกนี้ก็จะบวกขึ้นไป ก็ต้องให้โอกาสในไตรมาสนี้นะครับ ไตรมาสนี้ว่า สำหรับอเมริกานั้นกำลังจะดีดกลับขึ้นมาอย่างไร ก็มีโอกาสที่จะทำกำไร เขาจะรายงานผลการดำเนินงานหรือผลเศรษฐกิจของ ไตรมาสของอเมริกาออกมา พออเมริกาออกมามีเงินเยอะขึ้นมา เงินต่างๆก็จะไหลไปทำกำไรนะครับในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็น ดาวโจนส์นะครับเขาก็จะไหลเข้าไปนะครับหลังจากที่ได้กำไรกันมาเยอะๆนะครับ อันนี้ก็เล่าเป็นแนวโน้มให้ท่านฟังนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อราคาต่างๆเข้าในที่ดีราคาก็จะพุ่งขึ้นประมาณสัก ตุลา ตุลาพฤศจิการาคาต่างๆ ก็จะค่อย เพิ่มขึ้นมา แล้วก็อาการ เขาเรียกอะไรหลังจากที่ ประธานาธิบดีทรัมป์จับมือคุยกันกับปูติน แล้วก็ยื่นข้อเสนอกลับมาให้ ตัว ที่กำลังรบกับ ปูตินนี่กับรัสเซียนี่ก็ รู้สึกว่าจะเป็น อะไรคอควายอะไรสักอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็ หยุดเข้ากับนาโต้ถ้าหยุดเข้ากับนาโต้ได้เราก็ต้องเสียไครเมียให้กับอเมริกาให้กับรัสเซียนะครับเขายื่นข้อเสนอมาคร่าวๆนะครับ2ตัวอย่างนะครับ เมื่อตกลงกันได้นะครับ ก็จะหยุดสงครามตัวนี้ ก็จะทำให้ราคานั้นก็กลับเข้ามาอยู่ในกรอบ แล้วก็ เป็นจังหวะโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปของคริปโตนะครับนี่ก็เล่าให้ท่านฟังถึงสถานการณ์ของโลก สถานการณ์ต่างๆของโลกนะครับ ไม่ใช่โรคนะครับ โลกไม่ต้องหันลิ้นนะครับลอลิงนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราเห็นเช่นนี้นะครับ จังหวะมันเหมือนจะก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ มันจะต้องย่อตัวลงมาแรงนะครับ เพราะนั้นท่านต้องรอรับแรงกระทบ รอรับ ต้องเขาเรียกต้องพิสูจน์ mind heart ตัวเอง เขาอีก mindset ของตัวเองนะครับ ต้องมีความเข้มแข็งแล้วก็อดทนต่อไปเมื่อราคาจะย่อลงมารุนแรงนิดหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ราคามันจะค่อยๆ sideway ไปนะครับ ราคามันจะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้ามันลงมาแรงนี่มันก็จะอาจจะทำร้ายจิตใจได้หลายคน แล้วก็แตกตื่นราคาก็จะ ทีนี้พอราคาถ้ามันลงแรงปุ๊บมันอาจจะพลิกลงมาแรงแล้วก็กลับทิศทางของกรอบ linear regression ให้เป็น sideway down ลงมาก็ได้นะครับ คือถ้ามันลงแรงเกินไป เพราะนั้นราคามันก็เลยขึ้น sideway ขึ้น sideway down ลงมา จนกระทั่งลงมาที่ล่างสุดประมาณ3ล้าน6นะครับ แล้วก่อนที่มันจะดีดขึ้นไปนะครับ อันนี้ต้อง เราก็ดูจากทิศทางของตัวกรอบ linear regression แล้วก็ Bollinger Band นะครับ แต่ตัวจริงๆที่เราจะต้องดูและเข้าใจมันให้ได้นะครับ ก็คือ หลักการของ RSI นะครับ RSI นี่จะต้องดูให้ได้นะครับท่านนักลงทุนครับ เพื่อความเข้าใจนะครับว่า โดยหลักการของมันแล้วเนี่ย มันจะต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในเส้น 50 นะครับ มันจะต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับอยู่ในเส้น 50 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ราคามันลงต่ำเห็นไหมครับว่ามันชี้ลงต่ำกว่าเส้น 50 นั่นก็หมายความว่ามันเป็นขาลงนะครับ แล้ว มันจะก็ต้องลงอีกนะครับ มันก็ต้องลงอีกแล้วสัญญาณคือมันต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ คือเส้นสัญญาณคือเส้นเล็กๆเส้นนี้นะครับ ถ้ามันลงต่ำกว่าเส้นสัญญาณก็คือเป็นจังหวะขาลงและ โอกาสที่มันจะลงมาถึงตรง จุดข้างล่างนี้ก็มีสูงนะครับ เพราะนั้นจังหวะนี้เป็นจังหวะขาลงของตัวคริปโต แต่ว่าไม่ใช่ขาลงทั้งหมดนะครับ เพราะว่ากรอบ linear regression ยังชี้ชันขึ้นไป เราก็ดูจากกรอบตรงนี้ก่อนนะครับ มันก็จะย่อตัวลงมาแค่นั้นเอง มันก็เหมือนกับตัวนี้นะครับ จะย่อลงมา เราย่อลงมาแรงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราลองลากเส้นดูก็ได้นะครับ ว่ามันจะลงมาแรงประมาณเท่าไหร่นะครับ จากตรงนี้นะครับ ย่อลงมา ก็ลงมา ก็ลงมา แล้วก็ลงมาตรงนี้ เสร็จแล้ว เราก็ลองลากมันไปดู ลากมันไปดู คือมันจะต้องลงมาต่ำสุดที่จุดที่มันต่ำสุดก็คือ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะต้องลงมาที่ประมาณสัก3ล้าน6กว่า3ล้าน6 3ล้าน6 6แสน5หมื่นหรือ3ล้าน6แสน7หมื่น8หมื่นอะไรประมาณ ก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เมื่อ Bollinger Band มาชนกันกับ Linear Regression นั่น นะครับ เพราะนั้นก็ต้องประมาณอีกสัก 2 อาทิตย์ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังแบบนี้นี่คือ ลักษณะของ การที่เรา ดูว่า ตัว จังหวะต่างๆ นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับของตัว BTC นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะให้สักตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะไปเลือกว่า จังหวะของแต่ละตัวของตัวคริปโตนั้น ตัว stable coin หรือ alternative coin ตัวใดที่บวกและน่าสนใจกันบ้างนะครับ ไปลองไล่กันดูแล้วกัน ดูจากจังหวะแล้วก็ราคาที่บวกแรงๆนะครับ มีสักตัวไหมนะครับ จังหวะที่บวกแรงๆขึ้นมา ใกล้ๆ1บาทก็ XRP ตอนนี้ XRP ลงมาที่ 98 บาท เดิมทีเขาอยู่ที่ 100 บาทใช่ไหมครับ เราไปดู XRP ก็กำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็สัญญาณของมันยังห่างไกล ตัวนี้ถ้าเกิดคะแนนเต็ม 10 นะครับ ตัวนี้ลุงก็จะให้อยู่นะครับสัก 8 แล้วกันนะครับ8ส่วน10นะครับ8ส่วน10นะครับสำหรับ XRP ถ้าทุนก็ลองพิจารณานะครับเพราะอะไรครับ RSI ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น 50 และอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal มันมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็แต่ว่ามันยังไม่ดีดกลับขึ้นไปในวันนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ จังหวะของมันนั้น ยังห่างจาก เส้นนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ยังไงซะมันจะต้องมาที่ตรงนี้แน่นอนนะครับ เพราะนั้น ตัวนี้ก็ยังคงต้องรออีกประมาณสัก3 วีคนะครับ นี่เราก็อธิบายท่านฟังก่อนนะครับ ใจร้อนนะครับ แต่ว่าราคาของเขานะครับ ลุงก็จะกาวไว้ที่ประมาณสัก กาวไว้เลยนะครับ ราคาของเขานะครับ ลุงก็จะกาวไว้ที่ประมาณสัก180กว่าดอลลาร์180กว่าบาทนะครับ มาดูกันนะครับว่าเขาจะมีโอกาสขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับ จังหวะของเขาจากฟิโบนัชชีนะครับ ขึ้นไปสูงสุด แล้วก็มาล่าสุด ราคา ก็จะเห็นว่าราคาจะไปที่ 0.618 คือ132 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 98 บาทนะครับ ก็จาก 98 บาทจะขึ้นไปที่ 132 บาท ในอีกประมาณสัก3วัน3วีคนี่นะครับ 3 อาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็กล่าวให้ท่านได้ ลองพิจารณาดูนะครับ มันจะขึ้นไปได้จริงอย่างที่ลุงเล่าให้ท่านฟังหรือเปล่านะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาจะไปที่เท่าไหร่นะครับ คือมันต้องเป็นไปตาม การเคลื่อนที่ของราคานะครับ แล้วก็ ดูว่ามันจะขึ้นสูงสุดนะครับ ที่ จริงๆมันจะขึ้นไปที่141 บาทนะครับ คือ ลุงก็นับมาตั้งแต่ราคามันยังไม่ถึงตั้งแต่ราคามันลงไปที่60 บาทจำได้ไหมครับ ที่60 บาทลุงก็ว่ามันจะมาที่100 บาทกว่าๆนะครับตอนที่มันย่อตัวมาที่60 บาทนะครับการวิ่งขึ้นลงของ XPG เรา ก็จะบอกว่ามันจะมาที่100 บาทนะทุกคนจะมาที่110 บาทตอนนั้นนะครับ และทีนี้พอมันขึ้นมาที่110 กว่าบาทเนี่ย มันก็จะย่อลงมานะครับเป็นหลักการของการวิ่งขึ้นวิ่งลงของตัว XRP เองนะครับมันวิ่งขึ้นมาได้มันก็ต้องย่อลงไปได้เมื่อย่อลงไปได้มันก็ต้องวิ่งขึ้นกลับขึ้นไปได้นะครับ ก็จะไปที่141 บาทนะครับ อันนี้ก็คือ แนวคิดและวิธีการดูล่วงหน้าของราคาแล้วยังเป็นจังหวะ ขาขึ้นแต่ตอนนี้มันเป็นแนวโน้ม sideway down ลงมานะครับ เราให้ท่านฟังเช่นนี้หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจแล้วก็ ใจเย็นนะครับเราก็มาเล่าให้ท่านฟังเพื่อให้ท่านจัดการ mindset ของตัวเองว่ายังไงก็ยังคงมีความหวังและต้อง อดทนแล้วก็ทนถือต่อไปนะครับ ยิ่งท่านถือได้นานราคาก็จะยิ่งบวกได้เยอะนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ แต่ว่า3สิ่งนะครับที่ลุงยึดถือเอาไว้นะครับเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า มันเป็นธรรมชาตินะครับแล้วมันก็ต้อง บอกตัวเองบอกตัวเราบอกทุกคนได้ว่าการมีศีลนะครับการถือศีลนะครับ เป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ควรทำสิ่งที่เราจะต้องรู้จักรักและปฏิบัตินะครับและละอายต่อการทำบาปนะครับก็มีฮิริโอตตัปปะคือการเกรงกลัวต่อการทำบาปเราจะต้องมีศีลเท่านั้นเพื่อให้เกิดธรรมชาตินะครับเมื่อเรามาทำธรรมชาติของเราให้ดีนะครับโดยที่เราไม่ขาดศีลใดๆเลยนะครับ ก็จะส่งผลให้เราคิดวิเคราะห์และอ่านเกมต่างๆออกนะครับ และเมื่ออ่านเกมต่างๆออกเราก็รู้แล้วว่า สิ่งที่เราคิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีไปทุกๆวันนั้นจะเป็นส่วนที่จะทำให้เราเกิดบารมี เกิดบารมีเกิดทานขึ้นมาในใจนะครับเกิดความเมตตาขึ้นมาในใจ เกิดการทำทานนะครับท่านเมื่อทำทานเสร็จแล้วท่านก็ ต้องมีสิ่งที่ท่านจะต้องระลึกถึงนะครับก็คือการสวดมนต์ภาวนานะครับ แล้วก็ต้องรู้จักคำคำนี้ก็คือ การ เราเรียกอะไรนะครับ การคิดได้หรือการรู้สำนึกนะครับ การมีจิตสำนึกที่ตอบสนองต่อ สิ่งต่างๆที่ผ่านมา ท่านจะต้องมีสำนึกว่า สิ่งที่เราได้มาในวันนี้เพราะอะไรนะครับ ทำไมเราถึงต้องได้มาเพราะว่าเราทำดีคิดดีพูดดีปฏิบัติดี จึงเกิดสำนึกขึ้นมาได้ว่าเราจะต้องคิดดีทำดีพูดดี ก็ค่อยๆทำตามหลักการก็คือหลังจากที่มีทานมีภาวนา มันก็จะเกิดบารมีนะครับ เมื่อท่านมีบารมีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่มีทางที่จะมาขวางความ เป็นไปหรือขวางความดีของท่านได้นะ มันก็จะรวมทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เป็นประจักษ์ให้เป็นสิ่งที่ดีขึ้นมาในชีวิต เราก็ถ้าเกิดท่านยึดถือต่อไปทั้ง ชีวิตชาตินี้และชาติหน้าชาติต่อไปก็จะมีโอกาสที่จะเป็น หลุดพ้นนะครับของยกตัวอย่างท่านพระพุทธเจ้า มี500ชาติใช่ไหมครับ500ชาติจึงได้บรรลุโสดาบันแต่ว่าถ้าเราทำดีวันนี้คิดดีพูดดีวันนี้เราอาจจะได้น้อยกว่าหรือเราอาจจะได้สัก100 200ชาติถ้าเราทำดีทุกวัน ก็ขอให้ทุกคนนั้น ลองพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่ลุงเล่าให้ท่านฟังนั้นอะไรคือเรื่องจริงหรือไม่จริง หรือมันเป็นสิ่งที่เพ้อฝันไปหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่คิดเราไม่เพ้อฝัน เราไม่ทำตามสิ่งที่เราฝัน มันก็ไม่ใช่จุดประสงค์หรือเป้าหมาย ถ้าเรามีเป้าหมายแล้วเห็นเป้าหมายที่ชัดเจน ก็ ลงมือคิดลงมือทำลงมือปฏิบัตินะครับ คิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดี เป็นสิ่งที่ทำดีๆเราก็จะได้แต่สิ่งดีๆกลับมา ให้ท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมา ถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ บิทคับ นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ Line นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
เธอเทคคริปโตว่าไงดูแนวรับแนวต้านจากคาตลอดมองรอจังหวะโอกาสนับเทรับคนสำคัญ ลุงเทพคริปโตว่าไง